สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบอน
ข้าวปุ้นมีแล้วอยู่เทิง ข้าวปุ้นมีบ่อยู่เทิงเบิ่งดูฮะ
ตักแล้วเลยจัง ฮะ
ห่อข้าวแขกพี่น้องมัน
สบายดี
สบายดีพี่น้อง โอ้ยข้าวปุ้นเขาขึ้นแล้ว
สบายดีพี่น้อง
แม่ตาก็มาพี่น้องเอ้ย
ไปหนึ่งก็จะเอามากินเนาะ
แนวกินหลายกว่าคนแล้ว
หลายพี่น้อง
เนาะ
ดีคือกันดีกว่าบ่พอ
เหลือดีกว่าบ่พอเนาะ
เรือดีกว่าบ่พอพี่น้อง
<laughs>
มันเหลือกับห่อ
ลาบปลาเพี้ย
เลย
ต้มไก่ขัวหมู ข้าวปุ้น
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดอีกเนาะเนี่ย
ข้าวใส่หม้อคืออะไรได้เขียว
อย่ามันลายเอาขึ้นโลด บ่ยามมันมาขวด
หลายแนวพี่น้องเอ้ยอาหารสี่หาอย่างพอ
อิ่มหายไปไหนหมด
ตักแนวอยู่แนวกิน สู่แขกมา ในงานกินน้ำกัน
มุกปลาคือเอาเฮ้ย
เออหมกปลาก็มี
เอาละ
เอา ทั่วแล้วว่าสกัดทางในน่ะ
คนบ่หลาย
ยังทางนอก บ่าวดาวบ้านนาพี่น้อง ฮะ
ยังหมดเขาใจยังไปหา
ไปหา
บอกก็จะพาไปเมืองเด้อนี่
จับดูขอสิเมื่อเบิ่งอยู่เฮือนเรา
ไปเอานะ
จะเราแต่งแล้วเราไปหา
มาแล้ว
ใช่ดิ
ลาบปลาเพียกับแซ่บ เป็ดกับซีมไปแล้วตอนนึง ยังแต่หมูบ่ทันได้ซีม
ได้กินข้าวปุ้นเบิดมาวางนี่
เจ๊
ตอนนี้ยังบ่มา
เสิร์ฟหรือกิน
มาเด้อพี่น้อง นั่งได้หรือเปล่าเนี่ย บวงทงพักเด้อพี่น้องเด้อ
ลาบปลาเพียซ้ำแซ่บเนาะ
สองคันเนาะเขาเจ้าทำมา ก็พี่เอาอยู่
ของแม่นก็หมู
ลงไปเอาว่านนี่ สามตัวหาโลหาโลสี่ เป็น700
แขกกำลังกินข้าวอยู่ในเฮือนพี่น้อง
โลละ30
ถ้าเป็นปลาปากชอบ
ที่การเลือกเขาหลาย
ไปลัด
ลัดเลย ลัดคือ มันบอกให้เขาบอกเขามาเขามาไป
มือเขาไปสวยหมด
ธรรมดาแล้วมองมันแล้วโลดนะเก็บ
เขาเอาขึ้นมาขายตลาด
หมุกเล็บแมวมา
ขาย
ลาย
ขายบอกว่าจะประกาศโลก
ทำยังเหลือข้าวลูก ข้าวปาก
ข้าวเอาอีกบ่ ที่เขาเขาจะอยู่ใส่
เอาว่าจะจ่อยลงจ้ะ เริ่มหุ่นดีเลย
ใจเสียหับก็เลยน้อย
นี่ก็ยังพอดีงามเลยนั่นแหละเรา ต้องเอาจอยคนนี้ดอก
ในทุ่งพักดอกบวงนะ
ข้าวก็มีติดเดียวนี้ สบายดีพี่น้องมาดูกินข้าวพี่น้องอยู่ร่วม ครับ
กินเพิ่มบัว
ครบแล้ว ครบแล้ว
แล้วแต่ที่ไปเงิดยังก็
โซ่หลาย
เออ ยังยิงจ่อยใส่สูทเปลี่ยนสูทเลย
เอาไว้ลุงสิสิว่านี่ อีจอยไปใช่เลย เมื่อเฮือน
หนูน่ะมันมาบ่เฮ้ยหนู
ยังบ่ทันได้ออกมาแต่บ้านป้า
อืม
กินกัน
กินข้าวนะแม่ล่ะ
เจ็บคอ
มึงบ่อยากว่า
กินได้หนึ่งเล็บ
คุณวิตลาบหมู ลาบหมูคนลาบหมู
อิ่มอยู่บ่
หลายปีแล้วพี่น้องบ่ได้นั่งกินข้าวน้ำกันเนี่ย
ก็มาห่อกัน
ทั้งก็มาพ่อกัน พ่อกันตั้งแต่ข้าวเลี้ยงหมูน้ำกัน แต่ข้าวหวานเนี่ยมีเมีย อันนี้ก็ลูกก็จนใหญ่แล้ว ข้าวมากินข้าวน้ำกันชูมือ หาตึกปูตึกปลา ซุ่มกัน
กินลูกน้องด่า มีน้องผู้เดียว น้องเราเลย
บ้านนี้
โอ้ปลาดุกนี่ย่อคนเดียวกับพอเลย ปลามันโฮมนี่ ปลาคอนะ ปลาดุกนะ พวกเรา แบบมาโมลี่ตึกยากแล้วเครื่องออดออดบัดยำเข้าไป
ให้กินง่ายเข้าไปอีก
อืม
แรงจะลงไปยองอยู่
นี่ไง
โรงงานหัวหน้าอยู่
มันแรงเนี่ย พื้นได้บ่นอนมึงน่ะ กูโทษน้ำหลังก็ยังพื้นบ่ได้แล้วมึง โทรศัพท์ เอากูว่ามันซื้อโทรศัพท์กูไปของอ่ะโทรหากันมันบ่รับ ตื่นมาสายทำนี่โทรยังบ่รับอีกโทรศัพท์
ไปเฮ้ยกินอยู่เฮ้ยปากีตี
แล้วว่ากูหากับพื้นได้ว่ะ
อืม แสดงว่านักอีหลี
เกิดมึง
มาจน เมาบ่
กูว่าโอ้ย
เมา มาบ่ถือบ่ทุก
อืม
ใครยังขับรถมาได้ ขับมาเฉยเลย
อืม
กูว่าไอ้ไทยลงไปเห็นเด้กูว่าเหยียบคอเลยเนาะกูว่า
เจ้าของเพิ่นน่ะกินข้าวหรือยังนี่เนาะ เข้าใจ
ออนมาเด้อออนกินแล้วบ่
เจ๊จอยมากินข้าว
เดี๋ยวจ้อยก็มา
คุณร้าน ตอนเธอไปอยู่ร้านลีกันยังน้อยอยู่จอยนะ
เข้าใจนะ
ไป
เป็นงานทำกันแล้วบ่
หมอแล้วยัง
โอ้พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้กินข้าวพอค่ำอยู่หั่นน่ะวนน้ำเวียก แล่นอยู่ปิดๆๆอยู่
ถ้าจะกินเพื่อดอกแม่น้องมินนี่
ถ้ากินน้ำลังดอกค่ะ
เอาก็แม่ตากินเพื่อดอก
เอ้า ว่าบักมอดนอนนะเปผ่ะบ่แม่นเฮ้ย
งานกระปุ้นนะ
เฮ้ย ว่าบักมอดนอนนะเปผ่ะบ่แม่น
เจ๊ดำก็มาเลยพี่น้อง
เอาไปใช้ละบ่วงน่ะ
มาน่ะละบ้าน
ยังบ่ฮอดไสบ่หำ ไสรถน่ะ
แม่เคยหลาน
วนหน้าไป
เอ้าเราห้ามบริจาคเลย
ไอ้ไข่พูนกับไอ้เข็มพูน
เอานายอยากนะมาหลดนะเลย
น่าโอเค
งัดท่อนใหญ่กระปุ้นน่ะ
อยากเดี๋ยวนี้มาให้กินยังมาบ่เขาขายกิน
พอแล้ว
เฮ้ยพิษกันมาได้ในจังหวัดข้างหลังให้กัน ไม่เคยนะ
<laughs>
พิษยามกิน เอ๊ะ ไม่เคยนะ
ป้าตัวเจ้าภาพย่ออันลังเบียร์ลงมาแล้วบ่
ไปหนาเฮานี่นะ
โยกงาดโลนะยายเลย
งานก่อนเนาะ ป้าแม่น้องมินคือก้อยไม้ลายเลยได้
กินมันเบิด
เอากับไปน้ำ เฮ้ยมึงจะกินกี่กระปุกอ่ะ กูจะเหยียบมึงตาย
โอ้โห โอ้โห
คือแหนนใช่ปะใช่ ขับน้ำกับปุ่นฝีมืออันไหนมีแสบแล้วเนาะ
เอาเออสอ
เบิ่งเด้อนะมันถือมาแล้วได้มานะ มันฉลาดคือหยังนี่ได้ ตำจอกได้มื้อนี้ตำจอกได้มื้อนี้ แกบโลด
เอ็มยุยกขึ้น
เมื่อบ่ได้ได้มื้อนี้ได้
อ๋อยังตีตุลาอยู่เลย
ประจำรถ
ตีตุลาอยู่
บ่ตุลาตุลีแหละ
ไม่น้องมิ้นยังไม่ได้กินวะเนี่ย
เฮากินแล้วได้
อาจจะมีเวลานั่งกินเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
น้องมาไหนเพิ่นฮักก็มีเวลามากินสวัสดีพี่น้องมาตากินอิ่มแล้ว
แม่ต้าได้ซะ กินแล้ว อืม
กินก่อนเพิ่นว่าจะเพิ่นฮักก็มีเวลากินว่าซั่น
ป้าแพทนะฮะก็มาแต่งานดองป่ะปะ
แต่งเวียก แม่น
อืม
ไปงานดองก็บอกว่าบ่ได้กินบ่ได้ดอกเพิ่นว่ากินน้อยหนึ่งมากินอยู่พี่อีกเพิ่นว่า
อ่า
กินครึ่งหนึ่ง
น้องดำได้ซะป้า เอ้าอยู่นี่ป่ะซะ กินข้าวแล้วป่ะน้องดำ น้องเทิร์นพี่น้องอันนี้ <laughs> น้องเทิร์นกินข้าวแล้วป่ะน้องเทิร์นนะ หึ สาธุ เสียงไปได้อะโลอะโลอยู่
เออจอยขึ้นไปเพื่อนได้เฮ้ยจอย
สาวจอยเขาเจ้าเรียก
ประกาศเอาเลยที่ไปเฮ้ย
ห้ามขึ้นห้าม ขอจะถ่ายคลิป จอยมาแล้ว ถึงหัวหน้าเพิ่นเรียกโตมา
เอามาใส่ เอาติ๊กข้าวมาใส่ เทรวมกันได้ครับ
กินข้าวเพิ่นว่า เจ้าภาพเพิ่นก็บริการดีดีพี่น้อง
ได้ ข้าวนับเถิง เงินในแขก
<laughs> บ่มีให้สาวจอยนับเทินว่าซั่น ม่วนไงง่องพี่น้องเอ้ย
ในรอบนี้นะคะพิเศษ เดือนเพ็ญอำนวยพร ขอ ให้ไกลใจเกินร้อย คอยว่า
ดอกคูณเหลืองอลาม
ที่มา หา วันเอ
อ้าวไปซ่องยังหมอนี่
อย่าเพิ่งไป
<laughs>
ฮะ
สิมา
บ่
สบายดีปะลุงแล้วป่ะ ฮะ
อยู่อันเทน้องใจไม่ได้สุด เกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้ดอกหนาวเราต้องเจอ รู้ไหมเธอว่าฉันร้องทุกกรณีนะ
มีเขยลาวนำพี่น้อง
พร้อมกันทุกเมื่อ
เสือคอขาด เสือคอขาดเพิ่น เล่นให้ลุง
ใจน้องนี้จริงจังกับฟ้าใจน้องนี้จริงจังกับฟ้าก็ได้เห็นมีพ่อเราเราน่าสนใจอย่างอื่นน้องน้องละแค่ละคนละลีมองเลยโอ้เอ๋ยพี่ซ้ำน้ำหอยโอ้เอ๋ยพี่ซ้ำน้ำหอย ก็น้องยังมีน้องอีกคนก็น้องไม่มาเรียกใจอยู่บอกเลยรักเลย นี้
ยาวไปยาวไปพี่น้อง
หนูน้อยก็มานำ สวัสดีป้าลุง สวัสดีป้าลุง
เอาผสมโลดเฒ่าเอ้ย หัวมึงสิตีอยู่ดอก
กินแล้วบิดคิงขี้ข้า หนูน้อยมานำหลัง
เลียไปทางนั้น
สวัสดีป้าลุง ยังโอ้ย
นี่ ถ้าพ่อจะหนาบูดมันอยู่
ลาเด้อพี่น้อง ลาเด้อป้าลุง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี หนูน้อยกินนำหลัง
ใช่เด้อ ใช่นี่ ใช่นี่ ไปเสีย
ได้บ่ สวัสดีพี่น้อง
ลองเบิ่งให้เจ้าใส่ ลองเบิ่ง
ก่อนอื่นก็ขอบคุณเอื้อยหลายเด้อ เพิ่นฝากเงินมาผูกแขนให้สาวจ่อย
สาวจ่อยขึ้นบ้านใหม่
สั้นบ่
200 พี่น้อง
บ่ได้แล้ว
เพิ่นว่าให้ผูกแขนแทนให้แน่ ว่าเดี๋ยวสิโอนทีหลัง
200 บาท
ยังอยากได้ไม้อยู่ ผูกให้แล้วเด้อค่ะ
200 บาท
อย่าลืมโอนมา 2,000 เด้อ
คือสิกำไรหลายแท้ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไว้ เอาไว้
ใส่ถุงไว้ซะจ้อย
มันมีเวลาไปแต่งหน้า มันงานหลาย
ไป
แล่นลงไปใส่
ดมมึงมาไหน
มาเลย ลงไป
งานเลี้ยงสิเลิกแล้วเต้
ไปบ่เมื่อบ่